สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่สามร้อยสามสิบสี่ ย่าเดินตรงมาที่อุมาด้วยความรู้สึกผิดจึงได้เอ่ยขอโทษอุมาที่เธอได้ด่าว่าเขามากมายแต่เขาก็ช่วยกนกย่ายกมือขอบคุณอุมาอีกครั้งอุมาก็กุมมือย่าและเอ่ยขอโทษย่าที่เขาเองก็ทำเรื่องเดือดร้อนให้ครอบครัวของย่ายกมือไหว้ขอโทษเรื่องที่เขาทำลายพิธีแต่งงานของกนกอุมาบอกย่าว่าตราบเท่าที่เขามีชีวิตอยู่เขาจะไม่ยอมให้ปัญหาใดๆเกิดขึ้นกับกนกอีกย่าประทับใจกับอุมาที่ดีต่อกนกและเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาอุมาก้มแต่เท้าย่าและยกมือไหว้ย่ากุมมือเขาไว้ทุกคนก็ต่างมองภาพนั้นด้วยความซาบซึ้งใจอุมามองกนกแล้วเดินออกจากบ้านไปกนกก็มองตามจนสุดสายตาแล้ววิ่งตามออกไปร้องเรียกเขาไว้อุมาหยุดและหันกลับมามองกนกเดินเข้าไปหาและพูดว่าเขาคงจะเจ็บปวดมากที่ช่วยเธอแต่เธอก็กลับดูถูกเหยียดหยามเขาแทนเธอขอโทษเสียใจที่ทำอย่างนั้นอุมาก็บอกว่าถ้าเขาเป็นกนกเขาก็จะทำเช่นเดียวกับกนกนั่นแหละกนกบอกว่าเขาช่วยคนที่เกลียดเขาทำไมถ้าเขารักเธอมากทำไมเขาจึงได้ปิดบังมาถึงสองปีอุมาก็เบือนหน้าน้ำท่วมปาก ตำรวจพาอักไสและมีราไปสถานีตำรวจนายตำรวจที่เดินนำหน้าก็พูดถากถางว่าแต่งงานก็ปลอมลายเซ็นก็ปลอมตอนนี้จะได้อยู่ในคุกแน่เมื่อเดินมาถึงห้องขังตำรวจก็ปลดกุญแจมือออกอักไสเข้าไปในห้องขังมีราที่อยู่ด้านนอกกล่าวขอบคุณตำรวจอักไสก็งงสงสัยว่าขอบคุณขอบคุณเรื่องอะไรกันและทำไมมีราถึงไม่อยู่ในห้องขังตำรวจสองนายและตำรวจหญิงหนึ่งนายไม่มีใครตอบและเดินออกไปมีราก็ทำหน้าเย้ยเดินเข้ามาหาหน้ากลงบอกอักไสว่าเธอคือมีรามิตาไม่ใช่นักธุรกิจหญิงอย่างนั้นทนายความเธอได้เตรียมการล่วงหน้าแล้วคนที่จะต้องอยู่ในห้องขังคืออักไสก่อนจะบายบายและเดินออกไปอักไสยืนเกาะลูกกรงตะโกนเรียกมีราด้วยความเจ็บใจ ฝ่ายกนกเอ่ยด้วยน้ำตารื้นถามจากความรู้สึกเธอขอให้อุมาบอกให้เธอรู้สองปีที่ทรมานมันเกิดอะไรขึ้นถึงแม้จะเดินเข้าไปกุมมืออุมาไว้แต่อุมากลับเงียบเขาก็อยากพูดแต่พูดไม่ได้เพราะใจเขาก็เจ็บมาตลอดสองปีที่ผ่านมา ที่สถานีตำรวจมีราก็เดินเฉิดฉายออกมาตามทางเสียงอาทิตยาก็ดังขึ้นจากมุมหนึ่งก่อนที่จะเดินเข้ามาหามีราที่หยุดเดินเขาก็พูดเสียดสีเธอว่าเธอนั้นได้แพ้สงครามแล้วตอนนี้อุมากับกนกกลับมาใกล้ชิดกันแล้วมีล่าโกรธจัดตะโกนเสียงดังลั่นชี้หน้าใส่อาทิตยาที่พูดยั่วยวนลีลาก็กวนบาทาต่อหน้าเธอตะโกนสั่งให้เขาหุบปากตัวเธอจะไม่ยอมให้ทั้งสองนั้นกลับมาคืนดีกันและเธอจะจัดการต่อไปไม่มีทางที่จะปล่อยไว้แน่และไม่มีใครที่จะขวางทางเธอได้ไม่มีทางการเปิดเผยของทั้งสองคนที่จะกลับมาคืนดีกันนั้นเป็นไปได้แค่คิดเธอจะไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอนอาทิตยาก็หัวเราะขันกวนโอ้ยเยาะเย้ยแต่คำพูดของเขากลับทำให้มีราสีหน้าที่โกรธจัดถึงกับจะต้องนิ่งและขบคิด กนกจับบ่าอุมาขอร้องให้บอกความในให้เธอรู้เธออยากรู้ว่าทำไมอุมาจึงได้ปฏิเสธเธอถึงสองปีอุมาก็อ้ำอึ้งน้ำท่วมปากน้ำตารื้นกนกลากอุมาเข้าไปในร้านขนมดึงประตูเหล็กลงมาเพื่ออุมาจะไม่กล้าพูดกลัวคนอื่นจะได้ยินและก็เป็นการบังคับเขาในทีเพื่อเขาจะเดินหนีอีกกนกเข้ามาจับตัวเขาขอร้องเขาให้บอกเธออุมาเดินหนีจะมาดึงประตูเลื่อนขึ้นกนกก็ดึงตัวอุมาเข้ามาทำให้จังหวะนั้นทั้งสองได้ใกล้ชิดกันอุมากอดกนกอยู่ต่างฝ่ายต่างก็จ้องมองตากันเนิ่นนาน อุมาปล่อยมือลงจะผละออกสร้อยของแต่ละฝ่ายก็ติดกันจึงทำให้ผละออกห่างจากนั้นไม่ได้อีกน้ำตาของกนกก็รินไหลลงมามองเขาด้วยสายตาที่ร้องขออุมาจึงได้เอ่ยบอกว่าเขาต้องการเป็นนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่กนกก็บอกเขาว่าเขาโกหกต่อไปไม่ได้อีกแล้วกนกจับแขนเขาเขย่าให้เขาพูดความจริงออกมาจนอุมาก็โพล่งเสียงดังว่าสุมานฆ่าคนตายกนกก็อึ้งตะลึงในสิ่งที่ได้ยินอุมาก็บอกว่าเพื่อเห็นแก่สุมานเขาได้ถูกมีราและพ่อของเธอวางกับดักให้เขาต้องแต่งงานด้วยเขาทำเพื่อไม่ให้สุมานถูกจับดังนั้นเขาจึงมีทางเลือกเดียวที่จะช่วยสุมานได้กนกพูดขึ้นมาว่าอุมาเจ็บปวดมากพอแล้วและต่อไปนี้พวกเราจะกลับมาเหมือนเดิมจะไม่มีใครที่หยุดพวกเราได้อีกแม้แต่มีรามิตตา ดึกแล้วสุมานสีหน้าเป็นกังวลนั่งอยู่ที่ปลายเตียงมีราก็เดินเข้ามายืนอยู่ตรงหน้าบอกแสดงความยินดีด้วยที่อุมาได้ทำลายพิธีแต่งงานของกนกสำเร็จสุมานดีใจตื่นเต้นจะวิ่งไปบอกแม่ของอุมามีราก็ร้องเรียกไว้และบอกสุมานว่าสุมานอาจจะจำอะไรบางอย่างไม่ได้เธอจะให้สุมานดูวิดีโอที่สุมานตีหัวขโมยจนตายมีราบอกว่าถ้าบอกเรื่องการแต่งงานระหว่างเธอและอุมาตัวเธอนั้นจะไปบอกตำรวจเรื่องสุมานฆ่าคนดังนั้นสุมานต้องไปห้ามอุมาไม่ให้พูดสุมานวิ่งหนีออกไปมีราก็หน้าเข้มพูดตามหลังสุมานที่วิ่งออกไปว่าไม่มีใครที่จะเอาอุมานั้นไปจากเธอได้ไม่ว่ากนกหรือว่าพระเจ้า กนกจับมือซ้ายของอุมาวางที่ศีรษะเธอถามเขาทั้งน้ำตาว่าทำไมเขาปฏิเสธเธอมาถึงสองปีเธอยังคงรักเขาเหมือนเมื่อก่อนและรู้ว่าเขาเองก็รักเธอแต่เธอก็อยากรู้เหตุผลจากเขาอุมาหน้าเศร้ามองกนกนิ่งน้ำตาเขารื้นเต็มสองตาใกล้ที่จะล้นทะลักแล้ว สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่สามร้อยสามสิบห้ากนกถามอุมาว่าเมื่อเขารักเธอมากทำไมจึงไปแต่งงานกับมีราอุมาบอกว่าเขาทำหน้าที่ของเขาและไม่เสียใจในการตัดสินใจเขาก็เสียงเข้มบอกกนกไปว่าจะไม่มีความคิดเห็นที่จะต้องพูดอีกและไม่ต้องถามคำถามเดิมๆซ้ำๆก่อนที่เขาจะเดินจากไปมีราแต่งตัวอย่างสวยงามยืนตรงหน้ากระจกทาลิปสติกและบอกกับตัวเองว่าเธอจะไม่ยอมให้อุมาและกนกหวนกลับมาหาคืนดีกันได้และเธอก็จะเอาคืนอาทิตยาให้สาสมอาทิตยาที่โง่เขลาไม่รู้หรอกว่าสุมานเป็นคนทำให้อุมาและกนกต้องแยกจากกันและคืนนี้เธอจะต้องเอาชนะอุมาให้ได้มีราใส่เครื่องประดับตุ้มหูห่วงจมูกหยิบผ้าคลุมศีรษะหัวเราะร่าที่เธอจะเป็นคนคุมเกมนี้ สุมานมองดูอยู่ที่มุมหนึ่งเห็นกนกที่มองตามหลังอุมาจนลับตาไปสุมานเสียใจเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดว่าเธอเป็นต้นเหตุถ้าเธอตายพี่สะใภ้และพี่ชายก็จะได้กลับคืนดีกันสุมานไปที่บ้านกนกย่ามาเปิดประตูถามว่ามาทำอะไรในเวลานี้สุมานฝากจดหมายให้กนกย่าถามว่าแล้วสุมานจะกลับคนเดียวได้อย่างไรย่าบอกให้รอก่อนย่าจะเดินไปเรียกวิทย์แต่สุมานที่ยืนอยู่คนเดียวในตอนนั้นคิดว่าเธอไปคนเดียวไปที่ไหนก็ได้พูดแล้วสุมานก็วิ่งออกไป ย่าเดินกลับมาตะโกนเรียกหาสุมานมองหาก็ไม่เจอย่าก้มมองจดหมายในมือกนกกลับเข้ามาในห้องนั่งทรุดลงร้องไห้ที่ปลายเตียงในขณะที่อุมานั้นขับรถอยู่ย่ามาเคาะประตูเรียกกนกแต่กนกที่ยังน้ำตานองหน้ายังไม่พร้อมที่จะเจอย่าในตอนนี้ย่าจึงได้สอดจดหมายของสุมานรอดผ่านใต้ประตูเข้าไปให้กนกฟังย่าเล่านอกประตูว่าสุมานเอาจดหมายมาฝากให้กนกเพิ่งมาเวลานี้แล้วก็กลับไปแล้วกนกก้มมองไปทางซ้ายมือมองจดหมายสีขาวซองยาวกนกจึงได้เปิดจดหมายขึ้นอ่านสุมานเล่าเรื่องราวของเธอในจดหมายบอกว่าเธอนั้นคือต้นเหตุที่อุมาไม่ได้แต่งงานกับกนกและเป็นสาเหตุให้ทั้งคู่จะต้องแยกจากกันถ้าตัวเธอจบชีวิตลงเสียทั้งสองก็คงจะได้กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม กนกตกใจมากเมื่ออ่านจดหมายก็รีบหันไปคว้าโทรศัพท์บนเตียงโทรไปหาอุมาที่ความร้อนใจอุมาที่กำลังขับรถและเห็นว่ากนกโทรมาจึงไม่รับสายกนกร้อนใจหันไปส่งข้อความส่งไปว่าชีวิตสุมานกำลังตกอยู่ในอันตรายทั้งสองจึงมาพบกันและออกตามหาตัวสุมานในคืนนั้นกนกเห็นสุมานเดินไปที่หน้าผาจึงบอกให้อุมาหยุดรถทั้งสองวิ่งเข้าไปหาสุมานยืนอยู่ที่หน้าผากนกวิ่งมาสุดชีวิตสุมานนึกถึงตอนที่กนกยกมืออุมาวางที่ศีรษะกนกขอร้องให้อุมาบอกความจริงให้เธอรับรู้สุมานก้าวเท้าซ้ายออกไปจากหน้าผากนกกระชากมือสุมานดึงกลับมาไว้ได้ทันสุมานดิ้นรนร้องขอให้ปล่อยกนกตบหน้าสุมานให้หยุดสุมานตะโกนบอกว่าให้เธอตายเสียเธอคือต้นเหตุให้พี่ทั้งสองนั้นต้องแยกทางกันกนกถามว่านี่สุมานกำลังจะบอกอะไรอุมาส่งสัญญาณไม่ให้สุมานพูดอะไรดึงสุมานเข้ามากอดก่อนที่จะดึงมือสุมานให้เดินกลับไปด้วยกันสุมานก็เดินตามไปได้ไม่กี่ก้าวก็สะบัดมือหลุดแล้ววิ่งกลับไปที่หน้าผากนกดึงตัวไว้ได้ทันตบสั่งสอนไปหนึ่งฉาดใหญ่ให้สุมานได้สติเตือนสติด้วยคำพูดให้สุมานได้คิดถามว่าทำไมสุมานจะต้องทำอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นจริงหรือสุมานเสียงดังกลับไปว่าเธอเป็นฆาตกรกนกก็ยืนยันให้สุมานพูดต่อสุมานจึงบอกว่าเธอขว้างก้อนหินใส่ขโมยที่ฉกกระเป๋าเธอขโมยคนนั้นตายพ่อของมีราเห็นมีราก็แบล็กเมล์อุมาให้แต่งงานกับมีราทั้งมีราและพ่อเธอจะปิดปากเรื่องนี้ไม่ให้ใครรับรู้กนกตกใจ และตะลึงงันที่ได้ยินเธอโผล่เข้ากอดอุมาด้วยความเสียใจที่เข้าใจเขาผิดมาตลอดที่จะต้องผ่านสิ่งเลวร้ายมาอุมาเสียใจไม่แพ้กันกอดกนกแน่นกนกบอกสุมานว่าไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นตราบใดที่คนชื่อกนกยังมีชีวิตอยู่เธอคนนี้จะไม่ยอมให้สุมานเข้าคุกแน่สุมานบอกทั้งน้ำตาว่าถ้าเธอติดคุกก็จะทำให้ทั้งสองเครียดกนกยื่นมือให้สุมานจับสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกเราจะช่วยเหลือกันให้เรื่องนี้ผ่านพ้นไปได้กนกและอุมากอดสุมานรู้สึกโล่งใจขึ้นความผูกพันนั้นได้กลับมาอีกครั้งมีราก็แต่งตัวอย่างสวยพริ้มยิ้มหวานฝันเพ้อแล้วก็รอคอยอุมาเธอจะเป็นภรรยาโดยสมบูรณ์ของอุมาในค่ำคืนนี้ สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่สามร้อยสามสิบหกกนกและอุมาจอดรถริมถนนในซอยเล็กๆสุมานนอนพิงเบาะด้วยความอ่อนเพลียกนกกับอุมายืนใกล้ๆนอกรถกนกโผล่เข้ากอดอุมาที่เธอไม่รู้ความจริงมาก่อนอุมากอดเธอด้วยความรักกนกพูดว่าถ้าเขาบอกเธอก่อนหน้านี้เราทั้งสองคงจะหาทางแก้ปัญหาได้อุมาบอกกนกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากและก็เป็นไปตามเหตุการณ์เหมือนตกกระไดพลอยโจรจะต้องแต่งงานอย่างรวดเร็วการแต่งงานจัดใหญ่โตสมบูรณ์มากกนกฟังก็แปลกใจสงสัยถามว่าการเตรียมงานแต่งงานทำได้อย่างไรในเวลาอันรวดเร็วเช่นนั้นอุมาเริ่มคิดตามและนึกถึงตอนเหตุการณ์เก่าผุดขึ้นมากนกถามว่าครั้งนั้นแต่งงานกันที่ไหนอุมาบอกว่าแต่งที่โรงแรมราชมาฮานกนกขอยืมโทรศัพท์อุมาอุมาหยิบจากเสื้อสูทสีน้ำเงินส่งให้กนกกนกโทรศัพท์ไปที่โรงแรมเธอบอกว่าโทรมาจากสำนักงานรัฐมนตรีอาบิตาและอยากรู้ข้อมูลว่างานแต่งงานที่จัดขึ้นวันที่หนึ่งมีนาเมื่อสองปีที่แล้วถูกจองเมื่อไหร่กนกแทบช็อกเมื่อรู้ว่ามีการจองสถานที่แต่งงานเมื่อสองปีที่แล้วไว้ก่อนล่วงหน้ากนกหันมาบอกอุมาว่ามีราได้วางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนหน้านั้นแล้วกนกบอกอุมาว่าเราทั้งสองจะต้องหาต้นตอในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เพื่อจะดึงสุมานออกจากเรื่องยุ่งเหยิงนี้เสียทีอุมาถามว่าแล้วจะต้องทำอย่างไรกนกบอกว่ามีราเป็นคนที่ฉลาดมากพวกเราจะต้องเปิดโปงเธองานนี้เดี๋ยวเธอจะจัดการเองเธอจะต้องกลับไปเป็นกนกคนเดิมแล้ว กนกและอุมากลับมาถึงบ้านเล่าเรื่องราวให้ย่าแม่สุมานสรัตที่ฟังว่ามีร่านั้นวางแผนเรื่องขโมยและโยงถึงสุมานจนทำให้อุมาต้องแต่งงานกับเธอทั้งหมดได้ฟังถึงกับช็อกย่าบอกว่าอย่างนี้จะต้องจับมีร่ากนกก็บอกว่ามีร่าเป็นคนฉลาดพวกเราจะต้องทำให้สุมานฆ่าตัวตายก่อนอันดับแรกทุกคนก็ตกใจหันมาถามกันว่าอะไรนะกนกจึงอธิบายแผนการพวกเราต้องทำให้มีร่าเชื่อว่าสุมานฆ่าตัวตายย่าจึงบอกว่าสุมานต้องซ่อนตัวในห้องเก็บของอุมาก็หยิบสร้อยข้อมือมาใส่ให้สุมานและกอดปลอบน้องจากนั้นกนกเดินไปที่ชีพแตะบ่าบอกกับแม่และสรัตว่าอันดับแรกพวกเราจะต้องเอาของของสุมานไปโยนไว้ใกล้ๆหน้าผาสรัตพร้อมที่จะร่วมในภารกิจนี้ก่อนที่ทุกคนจะเดินมาแตะประสานมือหัวชนกันร่วมปฏิบัติภารกิจลับนี้จากนั้นกนกและอุมาจัดการตามแผนขับรถเก๋งคันสีขาวเอาของสุมานไปทิ้งเกลื่อนบนหน้าผากนกบอกกับอุมาว่างานนี้จะต้องสนุกแน่รอดูว่ามีราจะช็อกขนาดไหนกับแผนการอันแยบยลนี้ตำรวจมาที่บ้านเจอกับมีราแจ้งข่าวเรื่องสุมานฆ่าตัวตายมีราก็ตกใจมากบอกว่าเป็นไปไม่ได้ตำรวจยื่นหลักฐานกระเป๋าสะพายที่อยู่ในซองพลาสติกให้มีราดูและแจ้งว่าทันทีที่พบศพสุมานจะแจ้งให้ทราบมีราโทรศัพท์หาอุมาและเป็นไปอย่างที่กนกคิดและได้บอกทุกคนไว้อุมายกโทรศัพท์ให้กนกดูว่ามีรานั้นโทรมาจริงๆจึงได้เปิดลำโพงคุยให้กนกได้ยินอุมาก็แกล้งตกใจและบอกว่าเขาจะอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีน้องสาวเมื่อวางสายกนกก็หัวเราะร่าชมว่าอุมานั้นแสดงเก่งกนกบอกว่าคราวนี้มีราจะเป็นฝ่ายกลัวที่จะสูญเสียอุมาเพราะไม่มีข้อต่อรองแล้ว อุมาจัดพิธีศพให้สุมานทุกคนในครอบครัวแต่งกายด้วยชุดขาวล้วนต่างก็แกล้งร้องไห้ด้วยเสียงดังชีพเล่นสมบทบาทมากจนทำให้ครอบครัวบางคนอดขำไม่ได้แต่ก็ไม่ให้มีราเห็นมีราสะดุ้งตกใจเสียงร้องของคนนั้นทีคนนั้นทีเป็นระยะไม่นานกนกและย่าก็เข้ามากนกถือช่อดอกไม้ขาววิ่งเข้ามาร้องไห้ตรงหน้ารูปของสุมานก่อนที่จะลุกเข้ามาโผกอดอุมาอุมาที่ยังคงทำหน้านิ่งอยู่กนกกระซิบให้เล่นละครหน่อยอุมาจึงได้ปรับสีหน้าเศร้าจะร้องไห้มีราก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ที่เห็นกนกกอดอุมาแน่นอาทิตยาก็งงว่าทุกคนในบ้านทำไมดูแปลกๆจึงสังเกตลอบมองอย่างเงียบๆและก็เสี้ยมมีราแต่มีราก็หาได้สนใจในขณะที่ชีพที่นั่งอยู่ที่หน้าแท่นรูปก็นำจดหมายของสุมานที่เขาพบในห้องของเธอให้อุมาอุมาจะหยิบจดหมายกนกก็ดึงมือจากมือชีพแล้วบอกว่าอุมาไม่สามารถจะอ่านจดหมายของสุมานได้กนกจะอ่านมีราก็รีบมาดึงจดหมายในมือของกนกไปอ่านกนกยิ้มเยาะที่เข้าตามแผนในจดหมายสุมานบอกว่าเธอทนไม่ได้ที่เห็นอุมาและกนกแยกจากกันและต้องการให้คนทั้งสองกลับมาแต่งงานกันใหม่อาทิตยาที่แปลกใจในท่าทีของทุกคนเพราะตอนประชุมภารกิจลับนั้นเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จึงพยายามเข้ามาขยับใกล้ๆลอบมองด้านหลังมีล่าเพื่อจะลอบมองอ่านจดหมายในมือเธอเมื่อมีล่าอ่านจดหมายจบกนกก็ทำทีเป็นตกใจอุมาก็ดึงจดหมายในมือมีราไปอุมาบอกทุกคนว่าเขาจะทำตามความปรารถนาของสุมานเขาจะแต่งงานกับกนกภายในสามวันมีราก็ปัดมือกนกออกจากการเกาะกุมมือของอุมาแล้วมีราก็ดึงตัวอุมากลับไปที่ห้องบอกว่าเธอจะเปิดเผยเรื่องของสุมานที่เป็นฆาตกรอุมาก็ย้อนว่ามีราอยากจะทำอะไรก็เชิญแต่เขาจะทำให้น้องสาวเขาสมหวังตามที่น้องสาวเขาร้องขอมีรามีอาการกลุ้มใจเครียดโดยที่ภายนอกห้องนั้นทั้งสองหารู้ไม่ว่าอาทิตยาได้แอบฟังคนทั้งคู่อยู่